insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สามสิบสอง เสียง เศรษฐกิจไทย กลุ่ม สิบหก พร้อมโหวตไม่ไว้วางใจทางเดียวกัน เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน นายพิเชษฐ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม สิบหก กล่าวว่าในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หลังจากที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเรียบร้อยแล้ว สสกลุ่ม สิบหก และร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยา หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย จะนัดหารือกันที่สภาผู้แทนราษฎร เพื่อพูดคุยถึงแนวทางการลงมติการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี ว่ากลุ่มร้อยเอกธรรมนัสและสสกลุ่ม สิบหก จะโหวตไปในทิศทางเดียวกันแน่นอน เพราะมีจุดยืนเดียวกันเรื่องการต่อต้านการทุจริตและรักษาผลประโยชน์ของประชาชน นายพิเชษฐ์กล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตาม สามสิบสอง เสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยและกลุ่ม สิบหก พร้อมโหวตไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีหากมีการทุจริตชัดเจน เท่าที่ดูโครงการท่อส่งน้ำ อี อี ซี ที่อยู่ในความรับผิดชอบของนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ค่อนข้างมีหลักฐานชัดเจน เรื่องความไม่โปร่งใส ถึงขั้นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ส่วนนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ยังสั่งให้ไปตรวจสอบหาข้อมูลโครงการนี้เพิ่มเติมอีกยังไม่อนุมัติให้ลงนามในสัญญา แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น ตนพร้อมจะโหวตไม่ไว้วางใจในเรื่องนี้แน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ